สวัสดีค่ะ พบกับ อีซูซุป้ายแดงโปรดีโปรแรง by เซลล์นิวค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม อีซูซุแสงหงส์สาขาพระประแดงค่ะ มีลูกค้าหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่าอาชีพอิสระสามารถออกรถได้ไหม ออกยากไหม และเอกสารต้องใช้อะไรบ้างนะคะ วันนี้นิวก็จะมาไขข้อข้องใจให้กับคุณลูกค้ากันนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าโชว์รูมของเรามีบริการของเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไว้รองรับสำหรับลูกค้าที่ประกอบอาชีพอิสระโดยตรงอยู่แล้วนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ประกอบอาชีพค้าขายนะคะ มีหน้าร้านนะคะ ชัดเจนสามารถให้เจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบพื้นที่ได้นะคะ แบบนี้ก็สามารถออกรถกับเราได้เลยค่ะ และเอกสารที่ใช้ในการออกรถนะคะสำหรับลูกค้าที่ประกอบอาชีพค้าขายก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเท่านั้นเองนะคะ และลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0959077162 เซลล์นิวยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ